สบายดีก่อน สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย สบายดีป้าลุงก่อนลูก ไก่น้อยสบายดีป้าลุง
กินก่อนแม่ตั้งน้ำก่อน
สายดีพี่น้อง
ไหนอีพอเห็ดแล้วบักลาเห็ดนะแม่ สบายดีป้าลุงเอาไว้ ไก่น้อย สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงโอ้ย
ยังถึง
ปูน จับปิ่งปลาไปเลย ทอดหมู ปิ้งปลาคอ
โอ้ยผ่าลงมาข้างมือเช้าไรเขามือแรงนี่ดิ
ตำหมักถั่วพี่น้องปั่นข้าวเศร้า อยากไปหาหน่อไม้ไล่เด้มอดเอ้ย ห้องเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ยินมอดมอดกะ เมื่อเชย สงสัยมาแต่บ้านเมีย
เพาะลงเคยหลัง
โอ้ยบ่เอาหอดผุนดอกพันปีผุน
โอ้เลี้ยงงัวก็มามือเดียวนะว่ะพอดีไปเสือเก่าเคยละ
แซ่บบ่บักหลากินนะแซ่บบ่ แซ่บบ่ ห้องปลาลุงกินข้าวน้ำนะแม่ กินข้าวกับปิ้งปลาเด้อป้าลุง ปิ้งปลาคอหน้า โอ้ยสายตา สิเอายังบัด
อ้าว ที่ต้นไม้เฉย
มาเด้อพี่น้องเฮาน่ะกินปิ้งกบ เฮาบ่กินปิ้งปลาขอ ตำหมักถั่วแม่มินนี่ อืม มึงบอ อืม เป็นจังใด
หัว
อืม ขักบอ ก็จะมาเตียงไปเห
ผมเมื่อละผมเมื่อ
ถ้าบอกแม่อยู่เฮือนยังว่ามันย่อกันจอย ส่วนอีลุงดำและมึงเอาสวย ลุงดำมาเอาเตียงสวยแน่ โอ้ย อืมอืมบ่บ่ายังหรอกกินเลย อืมอืม บักหลาบอกกินลูกเอาไปก่อน อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดไม่หัดไม่ใหญ่ห่อเข่าไปเลี้ยงงัว
เออ
กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่
อันนี้มันเอาหัวกบให้นะ
โอ้ยจับกุกก็ได้
นี่ก็ยังว่ะ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้องโอ้ย
ขายขาย เอาตุ๊กเอา
เอาก็เอาหัวกบโลด
ไหนให้ลูก
ก้างแอะ แอะ แอะ นั่นแหละบะเลยหมดมันจัง
อืม อืมมันแห้งได้หัวใหญ่ อืม
คนบอกกินอาหารการกิน
ไล่ไก่เนี่ยล่ะเอ้ย
มันร้องกันเลย อึ้ง มัมมัม
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาขะแยงผัดบ่เอาบ่ได้อยากดอกว่าซื่อ
จ้างลูกมันจ้างอันนั้นจ้าง
ให้พอบี้ให้ลูกให้พอบี้ให้
แม่น้องอายเมื่อผู้เจ้าพักขะแยง
บ่ได้จักต้น
ออกมาหน้าอยู่
ออกมาหน้าก็สิได้ไปใช้ เอาลานแล้วก็นอนทาสินเปื่อย
โดยโดย
แล้วผัดบ่ได้ว่าว่าผักขะแยง
อืมกูจะพักขะแยงให้กูจะทางหากมันนำ
เอา
จะเมื่อปลูกไว้ฮะวะ
ตีนหมูนี่เห็นเห็ดน่าได้จะเขือดิ
เดี๋ยวเฮ้ยได้ หาย อืม โอ้ย เบิดแล้ว อืม
อืม
โอ้ย
ให้แน่ให้แน่ ให้แน่ อ่ะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเป็นอะไร